แทนแทนแดนแดนแดนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับงานเสื้อทีมนะคะ เป็นงานเสื้อทีมเรือหมู่ 8 นั่นเองค่ะ จากทีมงานของ คุณหมึกการเกษตรนะคะ อันนี้ก็จำได้เลยในช่อง Facebook นะคะ ชื่อหมึกการเกษตรนะคะสำหรับใครอยากติดต่อลองทักไปได้นะคะ ว่างานเสื้อที่ได้เป็นยังไงนะคะ ก็ขอบคุณทีมงานนะคะ หมึกการเกษตรด้วยนะคะลายเสื้อที่ออกแบบมาสวยมากๆมากๆสีเจ็บมากนะคะ สีแดงเห็นชัดแน่นอนนะคะ ตอนแข่งทีมเรือนะคะ นี่เลย ให้ดูว่าสีแดงนะคะ สีแดงแล้วก็จะเหมือนมีเปลวไฟลายไฟนะคะ งานจริงเดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่างานจริงจะสวยมากๆเลย ให้ดูไกลๆก่อนนะคะ ว่าเวลาเสื้อโทนสีแดงนะคะ แดงเหลือง แดงส้มนะคะ สีแดงสดนะคะ เวลาอยู่กับบรรยากาศสีอื่นสีสันนะคะ เป็นยังไงบ้างก็คือเด่นมากๆเลย ไว้งานกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะคะ ของพี่ๆทีมเรือนะคะ ไว้รวมทีมกันแล้วนะคะ ลงเรือแล้วยังไงฝากถ่ายภาพทีมมาฝากบ้างนะคะ ไว้ขอเป็นผลงานของทางร้านนะคะ แล้วก็จะได้ส่งกำลังใจเชียร์ทีมเรือของพี่ๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันต่อนะคะ กับงานเสื้อใกล้ๆนะคะ เพราะว่าแค่ดูไกลๆเมื่อกี้นะคะ ก็สีสวยมาก แต่งานจริงจะบอกว่าสีมันเข้มแล้วก็สดสดมากๆเลย ใครที่ชอบสีสันที่เด่นๆนะคะ ก็ลองดูไอเดียทีมนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานเสื้อกันใกล้ๆนะคะ สำหรับงานด้านหน้านะคะ งานเสื้อวันนี้ค่ะ เป็นงานคอกลมนะคะ คอกลมเล่นขอบคอด้วยสีดำค่ะ เพราะว่าเวลาใช้งานจริงนะคะ สมมติว่างานเสื้อเลอะหรือเป็นรอยนะคะ สีดำก็จะมองไม่เห็นเลย ก็จะเท่มากๆนะคะ แล้วก็จะตัดขอบตัดสีด้วยกับสีเสื้อนะคะ ที่เป็นโทนสีแดงแล้วก็สีเหลืองส้มค่ะ โลโก้หน้าอกนะคะ สวยๆเลย กับโลโก้ที่เป็นเหมือนหัวเรือใช่ไหมคะ ใช้คำไม่ถูกเหมือนหัวเรือนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ให้ซูมดูใกล้ๆเลยว่า งานจริงนะคะ สวยคมแล้วก็ชัดมากๆ อันนี้เป็นงานที่ลูกค้าต้องการแล้วก็อยากได้นะคะ ก็จบแบบให้ค่ะ ก่อนผลิตจริงนะคะ เราจะมีขึ้นงานแบบ 3D แบบเสื้อนะคะ ขึ้นงานให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเผื่อจะต้องการแก้ไขแก้แบบนะคะ คุยกันก่อนได้เลยค่ะ แล้วต่อมานะคะคือช่วงหัวไหล่ของงานเสื้อนะคะ ถ้าดูดีๆนะคะ งานหัวไหล่นะคะเขาจะมีการเล่นตั้งแต่ขอบคอเสื้อเลย ตรงนี้ค่ะเด่นมากๆ นี่ ให้ดูด้านข้างนะคะ งานจริงสวยมากๆเลยค่ะ สีสันนะคะ สดใสมาก สีจริงสวยคมแล้วก็ชัดมากๆเลย แขนเสื้อนะคะ ยาวมาจนถึงชายเสื้อเลย ชายเสื้อตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีลวดลายนะคะ ที่ลูกค้าดีไซน์ได้ค่ะ แช่แดนี่ค่ะ แขนเสื้อนะคะ สวยมากสวยมากลายเสื้อสวยมากนะคะยิ่งตรงตำแหน่ง ให้ดูเพิ่มเติมก่อนนะคะตรงชายเสื้อถ้าสังเกตดีๆนะคะด้านล่างสุดของแขนเสื้อกับชายเสื้อนะคะจะตัดขอบด้วยสีแดงซึ่งด้านล่างอะค่ะจริงๆแล้วจะเป็นเปลวไฟที่เป็นโทนสีเหลืองส้มใช่ไหมคะแต่พอตัดขอบด้วยสีแดงอันนี้ก็จะเท่มากเลยเวลาใส่ตอนที่ไม่ใส่นอกกางเกงอะค่ะก็จะเห็นขอบสีแดงด้วยตรงนี้ก็เป็นไอเดียพิเศษของลูกค้านะคะที่ชอบดีไซน์แบบนี้นะคะส่วนงานแขนเสื้อนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะว่างานจริงนะคะก็ดีไซน์ได้เช่นกันเนี่ยค่ะ นี่ จะเห็นตรงนี้เลยค่ะว่าตรงหัวไหล่นะคะสวยมากๆเลยดีไซน์สวยมากๆเลยเพราะว่าสีเหลืองอะค่ะเขาตัดกับสีแดงได้ดีมากๆนะคะใครที่ชอบสไตล์แบบนี้ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะติดต่อทางร้านเรานะคะที่ 0634499282 นะคะหรือ add ไลน์มาคุยกันที่ @poolsport ก็ได้นะคะทางร้านเราก็ติดตามกันคุยกันได้ทั้งทุกช่องทางเลย Facebook ก็ได้ค่ะ YouTube ก็ได้นะคะหรือจะช่องทางโทรศัพท์ก็ได้นะคะโทรเข้ามาคุยกันได้นะคะอันนี้คืองานด้านหน้าของงานเสื้อนะคะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับงานด้านหน้าจะบอกว่างานจริงๆนะคะสวยสวยมากๆสีสวยมากๆนะคะ ต่อมานะคะคือ ด้านหน้ายังไม่จบด้านหน้าเขาจะมีคำว่าทีมเรือด้วยค่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆหน่อยจริงๆอยากจะโฟกัสให้เห็นว่างานโลโก้ของลูกค้านะคะสวยคมชัดมากยิ่งเปลวไฟที่ลูกค้าเห็นนะคะมิติของงานเสื้อสวยมากๆเลยเด่นมากๆแล้วก็คมแล้วก็ชัดมากๆเลยอันนี้คือไอเดียที่ลูกค้าอยากได้นะคะเนี่ยค่ะที่เมื่อกี้บอกว่ามีการตัดขอบก็คือตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ ตัดขอบแต่ว่าทีมนี้นะคะไม่ได้เอาแขนจ้ำเอาเป็นแขนปล่อยนะคะก็จะใส่สบายค่ะใส่สบายเลยใครที่ชอบสไตล์นี้ก็สามารถสั่งได้นะคะ ด้านหน้าค่ะมีคำว่าทีมเรือหมู่8นะคะซึ่งลูกค้าตั้งใจเลือกฟอนต์ให้เป็นโทนสีเหลืองทองนะคะก็จะวิ้งวิ้งดูไทยๆหน่อยอันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ การออกแบบฟอนต์นะคะทั้งฟอนต์ทั้งสีสันนะคะลูกค้าเลือกได้เลยชอบแบบนี้ก็จัดแบบนี้ได้เลยนะคะอันนี้คืองานด้านหน้าแบบเต็มตัวค่ะงานจริงสวยมากค่ะยิ่งอยู่รวมกันเป็นทีมใส่ด้วยกันหลายๆคนนะคะยิ่งเด่นมากๆเลยเหลืองแดงเท่มากตรงไหล่ที่เป็นเปลวไฟอะค่ะจริงๆอะถ้ามองดีๆจะเหมือนแบบเป็นปีกเลยเหมือนเป็นปีกนกขึ้นมาค่ะตรงนี้ดีไซน์สวยมากๆเลยค่ะ ส่วนงานด้านหลังนะคะก็จะใส่คำว่าหมึกการเกษตรค่ะตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นพี่ๆสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีนะคะใน Facebook อย่างที่บอกเลยว่าหมึกการเกษตรก็ลองทักเข้าไปดูได้นะคะใครอยากติดตามเรื่องงานทีมเรือกิจกรรมเรือนะคะลองเข้าไปดูค่ะด้านหลังก็ใส่หมึกการเกษตรแล้วก็เลข8นะคะอันนี้ก็น่าจะเป็น ทีมงานของพี่ๆหมู่8นั่นเองค่ะแล้วก็พลาดไม่ได้นะคะกับเอกลักษณ์ของงานเสื้อเดี๋ยวให้ดูนะคะ ด้านหลังของงานเสื้อนะคะ เขียนหมึกการเกษตรแล้วใช่ไหมคะก็มีเลข8นะคะ และด้านหลังก็จะมีเปลวไฟเหมือนด้านหน้าเลยเป็นเปลวเดียวกันนะคะ แต่ความพิเศษเพิ่มเติมมากกว่านั้นคือตรงนี้นะคะ นี่ชะแด คือภาพที่เป็นเหมือนภาพกำลัง แข่งขันเรือกันอยู่ตรงนี้ค่ะ ลูกค้าใครที่มีไอเดียอยากใส่ภาพตัวเองเข้าไป แล้วก็ให้มันกลืนไปกับตัวเสื้อแบบนี้นะคะ เป็นมิติเสื้อนะคะ ก็ใส่ภาพทีมเรือของตัวเองได้ค่ะ ใส่แบบนี้ได้เลยเท่แล้วก็สวยมากๆเลย อันนี้เดี๋ยวซูมให้ดูด้านหลังนะคะ อันนี้คืองานซูมอยู่นะคะว่างานจริงเนี่ยค่ะที่บอกว่า เปลวไฟนะคะ สวยคมแล้วก็ชัดมาก อันนี้คือเอกลักษณ์ของร้านเลยที่ตั้งใจผลิตงานคุณภาพให้กับลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นงานที่ลูกค้าได้ไปค่ะ รับรองว่าเนื้อผ้าใส่สบายแล้วก็งานพิมพ์นะคะสวยคมชัดแน่นอน อันนี้คือฟอนต์ด้านหลังนะคะ ไม่ใช่งานสกรีนนะคะ เป็นงานพิมพ์ลาย งานพิมพ์ลายก็คืองานที่จะ พิมพ์ลวดลายนะคะ ลงไปบนเนื้อผ้า ลงไปบนเส้นใยของผ้าเลย เพื่อที่ว่าลูกค้าค่ะ ซักได้รีดได้ไม่ต้องกลัวเรื่องสีสันหลุดลอกนะคะ ใส่สบายได้แบบ 5 ปี 10 ปียาวๆเลยค่ะ เพราะว่าเนื้อผ้าค่ะเขาดูดสีเข้าไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นซักได้รีดได้เนื้อผ้าสบายมากๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทีมเรือนะคะ พี่ๆทีมเรือหมู่ 8 มากๆเลย ขอบคุณคุณหมึกการเกษตรนะคะ ที่ให้โอกาสทางร้านได้ดูแลงานเสื้อนะคะ เสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้รีบจัดส่งให้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ